สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะกับช่องแอ๋ว ชาแนลเนาะ แอดก็มีแนวทางมานำมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกคือเก่าเนาะจ้ะ เป็นแนวทางลาวสตาร์ ลาววีไอพี ลาวสตาร์วีไอพี มัดรวม 3 ลาวเนาะจ้ะ ของวันที่ 2 เดือน 9 2564 มีแนวทางดีๆ แอดก็จะนำมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แนวทางอาจจะเข้าบ้าง หลุดบ้าง ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ แอดก็บ่สามารถรู้ได้เนาะว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดตัวใด เพราะว่าตัวเลขที่ได้มาก็เกิดจากการคิดคำนวณขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลของวันที่ 1 กันก่อนเนาะจ้ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางวันที่ 2 เนาะ วันที่ 1 ลาวสตาร์เนาะจ้ะ ลาวสตาร์ผลที่ออก 815 กับ 76 เนาะจ้ะ 815 เฮาก็มาในตารางวันเนาะ 8 กับ 5 76 76 ก็บ่มาเนาะจ้ะ คือหลุดเนาะ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วีไอพี 606 กับ 86 เนาะจ้ะ 606 0 ก็มาในตัวเด่นรูดวิ่งเนาะ ส่วนตัวเจาะเฮาบ่มาเนาะจ้ะ มี 03 01 08 05 เนาะ 06 น่าเสียดายเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แอดเจาะบ่เข้าเนาะ กะหลุดไปเนาะจ้า 86 86 ก็บ่มีเนาะจ้ะ หลุดเนาะ ลาวสตาร์วีไอพี 013 0133 ก็มาในตารางวัน โอนมาในตัวเด่นเนาะจ้ะ เด่นรูดวิ่งเนาะ ตัวเจาะเฮาบ่มีอีกจ้ะพี่น้องจ้า 32 34 35 39 ถ้ามี 31 ก็จะได้เป็นตัวกลับเนาะจ้ะ กะหลุดเนาะจ้า 71 71 ก็บ่มีเนาะจ้ะ สรุปก็เข้าเด่น 30 รูดวิ่งเนาะ ถ้านำ 3 ไปรูดเนาะจ้ะ ก็จะได้ลาวสตาร์วีไอพี 13 เนาะ ถ้านำ 0 ไปรูดก็จะได้ลาววีไอพี 06 เนาะจ้ะ 06 แต่ถ้านำ 0 ไปวิ่งเนาะ ไปวิ่งก็จะมาลาวสตาร์วีไอพีเนาะจ้ะ กะยินดีกับสายรูดวิ่งเนาะจ้ะ แต่ว่าสายเจาะเฮาพลาดไปเนาะในมื้อนี้เนาะ กะแสดงความเสียใจผู้ที่นำแนวทางไปเป็นแนวทางแล้ว บ่ทันได้มีโชคมีลาภเนาะจ้ะ แอดกะเสียใจนำเนาะจ้ะ แต่บ่เป็นหยังเนาะ แอดกะให้กำลังใจ กะให้กำลังใจแอดคือกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นต่อเนาะ ตามต่อเนาะของวันที่ 2 เนาะจ้ะ ก็ถือว่ามาอยู่เนาะจ้ะเนาะ สายรูดวิ่งเนาะ เฮามาเบิ่งของวันที่ 2 ก่อนที่จะรับชมแนวทางเนาะจ้ะ กะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิง รับชมอย่างมีสติ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า ลาวสตาร์ ลาววีไอพี ลาวสตาร์วีไอพีเนาะ มื้อนี้แอดก็จะให้เด่นที่ 15 รูดวิ่ง ส่วนเลขกำลังวัน 4 6 7 0 ตัวเจาะก็จะมี 10 14 16 19 50 55 56 59 ส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะ 10 19 55 59 ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะ ถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะ แนวทางอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะ ถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้เน้นให้ก็ลองเบิ่งในตารางวันเนาะ สามารถจับไปรูดไปวิ่งได้ หรือจับคู่ในนี้ได้ มีตัวเด่นในใจก็มาจับได้เนาะ จับใส่กับตัวเด่นก็ได้เนาะจ้ะ ลองพิจารณาวิเคราะห์เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ถ้ามักถ้าชอบก็แคปไว้เนาะจ้ะเนาะ สุดท้ายก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะจ้ะ ก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ